เป็นเหมือนดังบทเพลงที่ผมไม่อาจจะเข้าใจในเนื้อหาความหมายของเสียงเพลง ที่เด็กๆในหมู่บ้านช่วยกันขับร้องประสานเสียง อยู่ภายในโบสถ์ที่ตั้งอยู่บนจุดที่สูงที่สุดของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่รวมตัวของชาวบ้านที่นับถือศาสนาคริสต์ในชุมชนแห่งนี้ของทุกช่วงเช้าวันอาทิตย์ ฤดูกาลผันเปลี่ยนเข้าสู่เดือน 6 ช่วงของวสันตฤดู หรือหน้าฝนตามกลางปีของปฏิทินประเทศไทย ซึ่งปีนี้ปริมาณของน้ำฝนมาเร็วและเยอะกว่าทุกปี เหตุผลหลักๆ เพราะปีนี้ในแต่ละประเทศในแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทย เจอกับปรากฏการณ์ลานินญาหรือการที่กระแสลมค้า ลมประจำปี พัดแรงทำให้พัดพากระแสน้ำอุ่นมาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้น ส่งผลให้เกิดฝนตกหนัก และปริมาณน้ำสะสมในเขตภูมิภาคนี้มากกว่าปกติ ซึ่งในหลายพื้นที่ในประเทศไทยได้รับผลกระทบอย่างหนัก แต่ก็ใช่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะส่งผลกระทบได้ทั้งหมด แม้จะเป็นจุดแหล่งกำเนิดต้นทางของสายน้ำที่มีความแรงของกระแสน้ำไหลผ่าน ก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงสภาพของพื้นที่ได้แม้แต่น้อย และยังมีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งนี้ ที่คนภายนอกอย่างผมรับรู้ได้ถึงความสุข ที่ถูกเก็บซ่อนไว้ รอวันที่จะเปิดเผยให้ผู้คนภายนอกได้รับรู้ ดังเช่นหนึ่งในหมู่บ้านในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ที่มีประชากรอาศัยอยู่เพียง 100 กว่าหลังคาเรือน ที่ชาวบ้านยังคงเก็บรักษาป่าไม้และสิ่งแวดล้อมภายในหมู่บ้านไว้อย่างดี แม้สิ่งแวดล้อมภายนอกจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยมากเท่าไหร่ แต่พื้นที่แห่งนี้ยังคงถูกดูแลเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเหมือนเช่นในอดีต เพราะเปรียบเสมือนมรดก ที่ได้รับมาจากผู้คนในอดีต และสิ่งนี้จึงอาจเป็นที่มาของความหมายที่ซ่อนไว้ในบทเพลง ที่ดังขึ้นภายในโบสถ์ของหมู่บ้านแห่งนี้ หมู่บ้านแม่ก๊ะเปียง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่